กลับมาอยู่กันต่อกับแทนและ Pop Cinema นะครับ ช่วง Now Showing ฮะสัปดาห์นี้แทนมีสกู๊ปที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังที่หลายๆคนกำลังพูดถึงในเวลานี้เลยนะครับ Prisoners นั่นเองครับ ใครได้ดูแล้วก็คงทราบดีถึงอารมณ์ลุ้นและความตื่นเต้นของตัวหนังนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ชมลองชมสกู๊ปนี้รับรองว่ากระตุ้นให้อยากออกไปซื้อตั๋วชมแน่นอน
Where are your sisters?
I can't find them.
Anna? Joy?
Wait, I checked the entire house. They're not here.
ภาพยนตร์แอคชั่นสุดระทึกแห่งปี สองพันสิบสาม Prisoners คู่เดือดเชือดปมดิบ เมื่อเด็กหญิงสองคนถูกลักพาตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ความสุขในงานฉลองของคืนวันขอบคุณพระเจ้า จึงถูกเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรมสุดแขนคลั่งในพริบตา
He stays in custody until my daughter's found, right?
We have a forty-eight hour hold on. It ends tomorrow unless we bring charges.
We'll charge him with something.
That boy has never been in trouble, not a day in his life.
Well, this thing's clean. I'd start looking in the woods by the rest stop.
เปิดฉากความท้าทายด้วยเส้นตายของเวลา เมื่อกฎหมายต้องตามหาตัวเด็กทั้งสอง ให้พบภายในเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง สัญชาตญาณของผู้เป็นพ่อจึงเริ่มขีดกฎใหม่ โดยไม่ใยดีกฎหมาย การเริ่มต้นความรุนแรง การไล่ล่าอย่างบ้าระห่ำเพื่อเค้นความจริงจึงเริ่มขึ้น
Show me your hands right now! Huh?
หลังจากที่ Prisoners ได้เปิดรอบพิเศษให้สื่อชั้นนำทั่วโลกได้ดูไปเมื่อไม่นานมานี้ Prisoners ก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม จนสร้างกระแสความฮือฮาถึงความเยี่ยมของ Prisoners ในระดับปรากฏการณ์พร้อมชื่นชมความสามารถในการแสดงที่ดีที่สุดในชีวิตของฮิวจ์ แจ็คแมนว่าสมควรได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ ผลงาน Masterpiece ของฮิวจ์ แจ็คแมน Movie Emporium ผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของฮิวจ์ แจ็คแมน hitfix ดอท คอม ลุ้นทุกวินาที ระทึกทุกลมหายใจกับความเข้มข้นสุดเซอร์ไพรส์ที่ดูแล้วต้องบอกต่อ Prisoners ประกาศศักดิ์ศรีแอคชั่น thriller ที่ดีที่สุดแห่งปี
Alex.
What in the world did you do?
Someone has to make him talk, or they're gonna die.
We're not gonna help Keller, but we won't stop him either. Let him do what he needs to.
ดึงดูดใจผู้ชมได้อยู่หมัด เอาไปร้อยเต็มร้อย Variety น่าทึ่งสมจริง ทีมนักแสดงเยี่ยม Hollywood Reporter Prisoners คือตัวเก็งรางวัลออสการ์ในปีนี้ พีทแฮมมอนด์นักวิเคราะห์ด้านรางวัลภาพยนตร์ ควรค่าแก่รางวัลออสการ์เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ โจโบร ดอท คอม ความเยี่ยมที่ชมแล้วจะไม่มีวันลืม The Playlist ภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ movies ดอท คอม เมื่อกฎหมายให้แต่ทางตัน ความแค้นบ้าคลั่งจึงเริ่มขีดกฎใหม่
Where's my daughter?
Prisoners คู่เดือด เชือดปมดิบ เปิดรอบพิสูจน์ความเยี่ยมก่อนใคร ยี่สิบหก กันยายน ถึง สอง ตุลาคมนี้ รอบ สอง ทุ่มเป็นต้นไป ฉายจริง สาม ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์
เป็นยังไงกันบ้างฮะกับ Prisoners ครับ น่าสนใจอย่างนี้อย่าพลาดกันเลยนะครับ รอ ดี วี ดี บางทีมันก็นานเกิน แต่ยังไงก็ตามฮะช่วงหน้ากลับมาอัปเดต ดี วี ดี กันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรที่คุณรอคอยอยู่บ้างใน Pop Cinema แป๊บเดียวครับ